สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN LOVE Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC IN Love ด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอ
ไม่ เอาจริงตอนแรกคือเอา
ห้านาที ครับ อันนั้น เดี๋ยวไอ้เขาเก้ให้ ครับ เขาเก้ ไปเชี่ยมองนั่นไหนเนี่ยเชี่ยมองกลางห้องกับมองเงินเนี่ย อันไอ้สิบ่ให้จอมองนี้มันปิดประตูแต่ว่าสิให้จอมอง เห็นเงี้ยนใหญ่บ่มันสิมีช่องมีล็อกล็อกล็อกน้ำห้องห้องเขาเงี้ยนใหญ่ เฮ็ดเป็นจอเดียวมองมันจะสิกว้างพอนะครับแล้วก็บ่ต้องบ่ต้องให้มันมีขั้นมันมันอันนี้มันมีพอดี แล้วพอกับมาจอมันก็สิตรงกับเงี้ยนมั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 นจะกว้างตรงกว้าง เฮ็ดกับเป็นกัน
ได้ว่าเยี่ยมเลย
ทางบ้านเนี่ยทางเงี้ยนโตเนี่ยโอ้พระเกษตรเที่ยวออก จะประมาณต้นจานเนี่ย ก้นนั่นสร้างไป เป็นแต่อยู่กันหรอกทั้งเขาเราที่เฮ็ด ขั้วเฮ็ดกินเองเลยสิ
ไปไปไป
เอา เราก็จังมาเอาแล้วกินกับจังจังมาแบ่งกันเฮ็ด แล้วเราจะพาเด็ก ตั้งโต๊ะก็ได้ ตั้ง ตั้งโต๊ะกันเนี่ย ตั้งแต่น้ำบาน
นั่นน่ะ
อันหัวหน้า
มันหมื่น
จะม่วงแบบ
พีวิทย์ พีวิทย์ไปเอาเลยค่ะเทียนแล้วค่ะร้านหมื่น เมื่อท่านไหนนัดอุ่มหยุด เออแต่ลูกแกขวางยังใหม่ผู้อื่นอุ้มไหม มือเจ้ามาเข้าไปเนาะหนีออกไปพะนะ ไปก่อนเด้อกันสนุก อีก ไม่ค่อยกดดันไม่ไปยืนนะ พี่โอต้องไปยืนอยู่ข้างคนต่อก็แหละ
ไปไหม มา
จะกินจะกินมือจะกิน
เออป้าป้าซองเบิ่งกะคนเนี่ย
แล้วกัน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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อาร์ตอาร์ต อาร์ต เออ เออ เออ
ครับ
แล้วแล้วพอดีแหละกินเขาแล้วกินเขาแล้วมันได้เห็น อัดอัด
อย่างเดียวเลย
เอาอันนั้นทั้ง เทียบขนมไทยก็ได้
ได้ได้คำเดียวตอนนี้เลยครับ เบียดเบียด เบียด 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 เบียด
ไปมัดเกินไหม
บาท
มัด
มัดต้องสามสองเอาหน่อยโต๊ะแหลมโต๊ะแหลม
มัดมึงจะกัดลูกจะกัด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 กัดก็ได้
จ้าโอ้ย เขาบ่ายเอาซ่องแดงเหรอแม่
ลูกข่อยจ้าเอาแล้วก็บ่ให้ลูกข่อยเนาะ
ตรงแล้วตรงแล้วมันนั่นยังตรง
มีโชคมีลาภเออ เสียนั่นอีกอะไร
เบิ่งเบิ่งเบิ่งจะเบิ่งลูกจะโยก
ยกคืนจากกระเป๋าใหญ่ๆ ก็เอียงก็เอียง
ใจโยเด้อใจโยเด้อ
ครับ ไอ้หลานชัยโยชัยโย
เร็ว โอ้เร็ว กันมันบ่เป็นของเราที่ เอามาย่างมากันเก่งอ่ะ
ถือไปย่าเร็ว ย่านะคะ
เก่ง
เอาใจโยแม่
เอา
ไปกระสวนมุ่นของเรามุเจ้าสิใจโยเอง
พี่โอคนไหนบ้าง
ไม่แคนกับพี่อ้อยแจกแจกแจก
เกิดเพิ่นมาเอาไปไอ้
ผู้ตอบผู้ตอบน้ำแน่
ตัวผู้ตอก แกภาพพิง
เพิ่นมาเอาเลย พ่อพ่อเอิ้นเพิ่นมาเอาครับ
ก็เรียกคนงานมาหน่อยเอาไปเลย ไม่แจกคุ้มนี่น้ำแน่นี่ คุ้มนี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุ้มนี่น้ำแน่นี่
ไปเดี๋ยว โอ้เต้นเต้น ทำไมไม่ไลฟ์สด อ่าล่ะ ไปหาน้องแฝดอยู่โรงครัวไป นู่นกินข้าวอยู่
นี่ก็ถือไป
<laughs> น่าพอดีแก็บตัวมาเดี๋ยวมัดเมียงอันนี้นะเอานี่ไปด้วยกันเลยนำไปไปแล้ว
ได้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ